คุ้มค่าตัวจริงประหยัดน้ำมันยืนหนึ่ง MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLX ปี 2021 อีโค่คาร์ 5 ประตูน่าใช้ขับสบายทุกเพศทุกวัย หมวยหมวยจัดให้ออกรถ 5 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายสบาย 5,589 บาทตลอดอายุสัญญา ขับฟรี 120 วัน ฟรีดาวน์ฟรีจัดโอนฟรีภาษีพรบประกันภัย ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำ รถสวยตรงปกไม่มีจกตา บริการจัดไฟแนนซ์ส่งรถฟรีถึงบ้านทั่วไทย ไม่ต้องวางเงินจองไม่ต้องกลัวยึดมัดจำ หมวยหมวยเกรทคาร์รถยนต์มือสองสมุทรสาคร ร้านอยู่เยื้องบิ๊กซีมหาชัยคลองคูถนนเศรษฐกิจ เปิดทำการทุกวัน 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งหมด ถูกใจคันนี้เพียงคอมเมนต์ว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลย สามารถสอบถามรายละเอียดได้ทุกช่องทาง หรือโทรด่วนหาเราได้ที่ 062-189-2555 ทุกวัน 24 ชั่วโมง